โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Arise Crossover นะครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปดูว่าเราจะต้องใช้ดาบเท่าไหร่ถึงจะขึ้น rank N ได้นะครับ ก็เมื่อกี้นะครับผมไปฟาร์มมาประมาณ แปดเก้า ชั่วโมงเนาะแล้วก็เลยได้ดาบ rank B มาดาบหนึ่ง rank C ครับ rank C นี่ผมยังไม่ได้รีเนาะที่ว่าเมื่อคืนได้มาตอนตีสามนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายจะบ่ายบ่ายสองนะครับ ก็ก็ไม่ได้เอาไปรวมด้วยนะครับ เพราะกลัวว่าจะไม่ได้ sharpness นะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลยไปรีมาหนึ่งทีนะครับ rank B รีหนึ่งทีนะครับ ได้ล็อต วี ไอ ได้ความคม วี ไอ ได้กระต่ายนะครับ ได้ cri นะครับ ไอ วี นะครับ ก็ถ้าตีติด cri ก็ แปดสิบ เลยนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับว่าจะต้องใช้ดาบกี่ Qa นะครับ ถึงจะขึ้น rank N ได้นะครับ ตอนนี้ก็ rank G เนาะ เดี๋ยวไป rank N กันเลยดีกว่าปะอันนี้ไม่นับสัตว์เลี้ยงนะครับ นับแค่ดาบเนาะ เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงผมอาจจะปิดไปเลยละกันเนาะ เดี๋ยวว่าสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวมันช่วยตีมากไป เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าต้องใช้ดาบตีเท่าไหร่นะครับ แต่สัตว์เลี้ยงมันก็ถึงช่วยไปผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับ ผมขอไปตะลุย rank N ให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ผมก็จะตีสองทีตายนะครับ เอาให้มันตีแบบทีสองทีตายครับ อย่าให้มันตีเยอะนะครับ เพราะว่าเราต้องผ่านสิบห้องก่อนห้านาทีนะครับ อันนี้คือถ้าสิบห้องไม่ผ่านก่อนห้านาทีนี้เตรียมออกได้เลยนะผู้ชม สอง สาม ปุ๊บ อันนี้เราเราเร่งหน่อยนะครับ อันนี้เร่งเร่งนิดนึง แต่ผมว่าแบบน่าจะผ่านได้อยู่นะครับ ดาบ สี่สิบ Qa นะครับ เพราะว่ามันก็เพิ่มมาแรงหนึ่งเลยเนาะ ก็ตอนที่ผมไปเล่นก็เท่านี้เหมือนกันครับ แต่อันนั้นตีทีสองทีครับ ไม่ได้ตีเกินสามทีเท่านี้ อันนี้สามห้องนี่ก็น่าจะเวลาผ่านแบบเฉียดฉิวได้นะครับ ก็แนะนำถ้าเอาชัวร์จริงประมาณห้าประมาณให้ดาบ rank A ครับน่าอันนี้แล้วก็ได้ sharpness วี ไอ นะครับ น่าจะชัวร์สุดๆเนาะ เดี๋ยวเราลองลงไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ปึ้ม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 อันนี้ผมก็มีซื้อตีไวมาด้วยนะครับ สำหรับคนที่ดูคลิปก่อนนะเนาะ โอเค ปึ๊บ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  แต่ถ้ามีสัตว์เลี้ยงเป็น G ทุกตัวนี้ถือว่า ดีครับ สัตว์เลี้ยงอะเงาอะ เงาถ้าเป็นแรง G ทุกตัวแล้วมาช่วยก็น่าจะช่วยได้เยอะอยู่นะครับ ก็จะตีเป็น Qa เลย ถ้าว่า G ทุกตัวเนาะ โอเค โอเค ปึ๊บปึ๊บ ผมว่า ไหวครับ ไหวชิวชิวๆแน่นอนครับ ถ้า ถ้าแรง A นี่คือเราอาจโอกาสผ่านร้อยนะครับ แต่แรง B ถ้าว่าได้เหมือนผมก็คงจะผ่านร้อยเหมือนกันครับ เพราะว่า บางครั้งอาจจะตีติดขีมั่งไง เราก็ไม่รู้ใช่ปะล่ะ บางครั้งก็ตีทีเดียวตายไง นะครับ เดี๋ยวผมขอเร่ง speed ไปตอน เกือบถึงห้องบอสเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ และเวลานี้ก็เราก็ใกล้ถึงห้องบอสแล้วเนาะ ก็เวลายังเหลืออีกตั้งสี่นาทีนะครับ โหแบบสบายแน่นอนครับ ตอนตีบอสนี่แบบ น่าจะสบายสุดๆเลย เวลาเหลือเฟือๆตีบอสเลยนะครับ ตอนนี้ก็สิบเก้าแล้ว แบบไปไวมากท่านผู้ชม ผมว่า rank B นี่แหละ ไม่ต้องถึง rank A หรอกผ่านได้แน่นอนครับ Sharpness วี ไอ ติดครีเล็กน้อย โอ้ตีที่สองที่เรียบเรียบนะครับนี่ครับห้องสุดท้ายแล้วก่อนเจอบอส อันนี้ผมก็จะแบบ ตีให้ตายอันนี้ขี้เมื่อกี้น่าจะขี้ท่านผู้ชมเมื่อกี้น่าจะติดขี้ทีเดียวตาย ครับเหลือสามนาทีครับสบายครับเหลือไว้ให้บอสชิวๆเลยเนาะ มาห้องบอสแล้ว บอสเลือดหนึ่ง คิว ไอ โหถือว่า น้อยสุดๆเพราะว่าผมตีแป๊บเดียวก็ ขิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เรียบร้อยครับเราก็จะเป็น Hunter rank N เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อือหือ อย่างเท่ แน่นอนครับเป็น Hunter rank N เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับดาบหนึ่ง หนึ่งอะไรเนาะไม่ใช่หนึ่งสิดาบนะครับ สี่สิบเอ็ด คิว เอ นะครับแล้วก็ขึ้น rank มา damage เป็นหกสิบสอง คิว เอ นะครับสำหรับ rank C ก็เป็นสามสิบสาม คิว เอ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับเดี๋ยวไปดูที่ เงาเราดีกว่า ไม่รู้ตัวแรกเลย เจ็ดสิบสองหรอ เหมือนว่าน้องเวลไม่ตันป่ะท่านผู้ชมแต่ผมขอเก็บเวลน้องสักครู่เนาะ ใช่ป่ะอ่าน้องเวลไม่ตันจริงด้วย เดี๋ยวผมขอเก็บเวลสักครู่ก่อน ให้เบลูมันตีไป สองร้อยแปดสิบน่าจะตันแล้วครับ ก็ damage อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ทีก็ถ้าว่าเราเก็บไปเยอะก็เป็น คิว เอ เหมือนกันนะครับผมก็ หาเงาเก็บไปเยอะดีกว่านะท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ